สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวปืน 8 ดาวอีกกระบอกหนึ่งนะครับ ซึ่งปืนนี้มีชื่อว่าปืน Broken Space นะครับ รู้สึกว่าปืนเนี่ยผมเคยเอาไปเล่นยิงในโหมดมัมมี่ของเซิร์ฟเวอร์จีนมาแล้วนะครับ ก็ไม่คิดว่าปืนนี้มันจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ซึ่งปืนนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันได้มาจากไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าผมได้สอบถามทีมงานมาแล้วนะว่า ไอ้ปืนกระบอกนี้มันเอามาจากไหน แต่ว่าทีมงานเขาตอบมาว่าไม่รู้นะครับ ก็เดาไม่ยากครับผม ปืนเนี่ยอาจจะมาในใช้จ่ายครบ 400,000 GP รอบหน้าก็เป็นได้นะครับ ใน patch หน้าก็รอลุ้นอัปเดตไปพร้อมๆกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลองเล่นปืนกระบอกนี้แล้วนะ คือมันยิงดีมากๆเว้ยในโหมด bomb match อะเอาไปยิงคนนี่ถือว่าดีเลยนะ พอๆกับปืนไซลิงเลยนะ แต่ว่าเสียดายนะครับ ปืนเนี้ยไม่สามารถที่จะกดคลิกขวาซูมยิงได้นะครับ แต่ว่ายิงระยะไกลคือดีมากเลยนะครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นด้วยนะครับ ว่า skill การยิงเนี่ยแม่นยำขนาดไหนนะครับป่ะเดี๋ยวผมมารีวิวปืนนี้ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ลักษณะรูปร่างหน้าตาปืนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ และปืนนี้ไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ Assault Rifle นะครับ แต่ว่าปืนนี้คือปืนกลเบานะครับ Submachine Gun นะครับผม เป็นปืนกลเบานะครับ แต่ว่ายิงดีมากเลยนะครับ ปืนนี้เราไม่สามารถที่จะคลิกขวาซูมยิงได้นะครับ แต่เราคลิกซ้ายยิงได้นะครับ โอเค เดี๋ยวทดสอบยิงหัวนะครับ ยิงหัวนะครับ นัดเดียวแตกนะครับผม อันนี้เลือด100เกาะ0นะครับ นัดเดียวถึงตายนะครับ ถ้ายิงหัวนะครับ โอเค ต่อมาลำตัวบ้างนะครับ เลือดเหลือ 26 นะครับ ต่อมาก็จะยิงขาบ้างนะครับ เลือดเหลือ 42 นะครับ เนี่ยปืนเนี่ยผมว่าปืนนี้ยิงดีมากเลยนะ แล้วคือยิงหัวนัดเดียวแตกนะครับ แต่ว่าระยะไกลไม่แน่ใจ ลองดู ระยะไกลนัดเดียวตายนะครับ ถ้าเกิดไกลกว่านี้อีกอะโดนมาว่าหัว โดนอยู่นะครับ เลือดเหลือ 12 นะครับ ถ้าไกลมากโดนหัวเลือดจะเหลือ 12 นะครับ แต่ว่า damage ก็ถือว่าแรงนะครับ แรงจัดเลยนะครับ เนี่ยมันยิงพอๆกับไซลิงเลยนะ แต่ว่ามันคลิกขวาซูมไม่ได้นะครับ ผมว่าปืนเนี่ยดีมากเลยนะครับ ถ้าไปเล่น bomb match ไอ้พวกที่แบบว่าเล่นยิงเป็นนะ โดนร้องแน่นอนอ่ะ ไม่รู้ว่าปืนนี้จะโดนโนหรือเปล่านะครับ น่าจะโดนโนก็ได้ ผมไม่รู้ว่ามันจะโนไงนะครับ เพราะว่าปัจจุบันห้อง bomb no นี้ก็คือมันโนจนเต็มแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเขาไปหาคำมาแทนที่เอานะครับ น่าจะ หากันได้เก่งแล้วแหละสาย bomb match อะนะครับ อยู่ที่ว่าเขาจะประดิษฐ์คำยังไงนะครับ ต่อมาก็มาทดสอบในโหมด PVE อย่างเฟียบ้างนะครับ ว่าปืนนี้ damage เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมครับคลิกขวายิงไม่ได้นะครับ ส่วนคลิกซ้ายนะครับ ยิงคือเป้าตรงมากนะครับ นิ่งเลยแบบปืนไม่มีแรงดีดอะไรเลยนะครับ เนี่ยดูนะครับเนี่ยถ้าเกิดในโหมด PVP มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ผมบอกเลยว่าแม่งเกรียนสัสๆนะครับ โดนโนแน่นอนนะครับ โอเคดูดิ ไม่มีแรงดีดเลยนะครับ ดู ดูครับทุกคนแรงดีดไม่มีเลยเอ้ยทำไมเมาส์มันช้าจังโอเคช่างมันนะครับ มาทดสอบยิงนะครับเนี่ยเล็งที่หัวเลย หัวทุกเม็ดบอกเลยนะครับ เล็งในระดับหัวเนี่ย <laughs> เข้าหัวทุกช็อตนะครับผม damage ก็แรงมากนะครับ แต่ตะกี้ยิงหัวแต่ลองยิงตัวดีกว่ามา ยิงตัวนัดเดียวตายนะครับ โอ้โห ปืนเหี้ยอะไรโคตรแรง นะครับ อย่างนี้ต้องทดสอบยิงกับบอสแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอเอาระเบิด JD มาแป๊บนึง รอแป๊บรอแป๊บ ผมอยากลองดูว่าถ้าปาระเบิด JD แล้วก็ ยิงบอสเนี่ย มันจะตายเลยไหมนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นอ่ะผมขอ bug กระสุนไม่จำกัดปืนหลักก่อนนะครับ ขอ bug ก่อนแป๊บ bug ติดชัวร์ครับผมเห็น UI อย่างนี้แล้ว มา พร้อม นะครับ ลงล่างเลยครับ โอ้ปืนแม่งยิงนิ่งเกิน แต่ถ้าเกิดในโหมด PVP พูดถึงปืนที่ยิงนิ่งนะครับเหมือนปืนกระบอกนี้ก็น่าจะเป็นปืน Burn Engine นั่นแหละนะครับ แต่ว่าห้องมโนไงนะครับ มันเล่นไม่ได้ มาลองยิงบอสดูว่า damage มันเท่าไหร่ damage 124นะครับโหแล้วดูเลือดบอสไหลดิ ไหลเป็นน้ำเลย เดี๋ยวผมจะปาระเบิด JD นะครับปึ๊บ แล้วก็ยิงปืนใส่บอส โอ้ เม็ดละ 250 นะครับ ยิงทีบอสไปสวรรค์เลยนะครับ ก็ในโหมด PVE ก็คือแรงนะครับ แล้วก็ยิงนิ่งด้วยนะครับ เป้านิ่งอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีแรงดีดอะไรเลยนะครับ เนี่ยตรงอย่างนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมายิง bomb mat บ้างดีกว่านะครับผมมายิง PVE เบื่อแล้วนะครับ ลองมายิงคนบ้างดีกว่านะครับ ไปครับ แม่ง bomb mat หายากมากตอนเช้านะครับ ต้องสร้างห้องละโขงเรียกคนนะครับ ถึงแม่งแบบว่าจะมากันไงนะครับ ทางเนินเกิด ถอยก่อนขอเต้นแป๊บนึง เพื่อนเราหลับไปหลายคนแล้ว เอ้ย ผมลืมซ่อนสัตว์เลี้ยงว่ะ ชิบหายแล้ว เอ้ยมีคนอยู่ตรงนี้นี่มันแตกไปดีนะเห็นไตเติ้ล ออกมาโผล่มาไหมนี่เอา shock bomb ไป ไป ผมพร้อมลุย เฮ้ย ตกใจเพื่อนตัวเอง ไอ้เหี้ย มันมีเกิด มีเกิด อุ้ย ได้ไง เดี๋ยว แตกเลยกู ชิบหายแล้ว ฝั่งเราเหลือคนเดียวไหวปะเนี่ย ไม่น่าไหว โอ้ ผมยิงตัวฟรีไม่ตาย what the fuck โอ้ตอนเช้าแม่งโดนของหนักเลยอะ เหี้ย ไปครับ ฝั่งเราก็ น่าจะพอสู้ไหวอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ไปครับ แล้ว วิ่งกลางแล้วกู เอาดูว่าเพื่อนจะไปด้วยไอ้เหี้ย กลัวโดนสไนสอยไม่ใช่หรอกไม่มีนะครับสไนไม่มีนะครับ ถอยก่อนเอาชิบหายเพื่อนแตกตรงไหน เอาตายกันหมดเลยเหรอ อะไรวะ ระเบิดตกกลางอีกเหี้ย ผมจะเข้าไปไงก่อน แตกไป ถอยแป๊บ ไป ผมว่าบีแม่งมาแน่เลยวะ ไม่มีใครดูไม่ใช่หรอก แตกไป ผมว่ากลางมา ผมว่าแล้วแตกไป เฮ้ย อะไรอะปืนนี้มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ What the fuck อุ้ยอุ้ย อุ้ยแตกไอ้เหี้ย ลากมาไม่ทันยิงไม่โดนเลยคนนี้ แล้วฝั่งผมเหลือคนเดียวด้วยโอ้ฝั่งนู้นเข้ามากันเยอะมากเดี๋ยว อันนี้เต้นรออะไรอันนี้เต้นรอตายอย่างเดียวใช่ไหม อ้าวชิบหายเขาจะฆ่าตัวตายวะ ฆ่าตัวตายไม่ได้เฮ้ย เขาแบบประมาณว่าเฮ้ยเหี้ยทำไงดีวะสัตว์เหลือแค่กูคนเดียวเอาไงดีเออได้อยู่ ไอ้เก็บปืนดิเก็บปืนใส่ลิงมาเล่นดิ ไปครับดูคนนี้ดีกว่า แม่งมาเยอะจัดโอ้โห แล้ว ฝั่งผมนี่รีบตายกันมากโอเคไม่เป็นไรนะครับเล่นขำๆนะครับไป เล่นกันขำๆไป เดี๋ยวทำไมผมไม่ได้ยินเสียงคนพูดเลยวะ อ๋อแม่งไม่พูดกันเองนี่วะ แล้วผมลืมปิดสัตว์เลี้ยงด้วยเนี่ยสัตว์เลี้ยงแม่งเห็นแบบชัดเจนเลย ระเบิดเปิดก่อนเลย ไประวังแตกก็พอโอ้วิ่งไปอย่างเงี้ยแตกแน่นอนเดี๋ยวผมไปเล่นที่อื่นดีกว่าบีมีคนดูแล้วกี่คนวะ เดี๋ยวถอยกลับก่อน เร็ว ยาวมีเพื่อนดูอยู่เคโกผมว่าโกมาแน่โกแม่งยิงเปิดกันแล้ว รอก่อนรอก่อน เต้นรอก่อนนะครับต้องใจเย็นๆนะครับ แล้วสัตว์เลี้ยงไม่ได้ปิดเว้ยทุกคนแม่ง เอ้ยอะไรอ๋อเรียกว่าหลุด ไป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  เอ้ยลากไม่ทันเอ้ยลากทันอยู่พอได้อยู่ครับ ไปเลย อยู่ไหนอยู่ไหนอู้รถมี เดี๋ยวจะตายจะตาย ขอเต้นเพิ่มเลือดก่อนนะใจเย็นก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึง ไปเพื่อนวิ่งยาวเลย ไอ้เหี้ยเพื่อนเราไปแล้ว แตกแตก อีกคนนึงอยู่ไหน เดี๋ยวเกิดชัวร์ ช็อกบอมไป โดนหน้ากูอีกแม่งวิ่งไปไหน ขอยิงหน่อยแตก สวย ทำได้เยี่ยมมากอ่ะตอบกลับไปรับทราบ วันนี้แม่งยิงเกรียนจริงแม่งแรงด้วย ถ้ายิงหัวนี่ตายเลยนะถ้ายิงหัวได้อะแต่มันยิงยากอะ แต่ก็จะพยายามนะครับยิงหัวได้นะครับ ปืนนี้แม่งแรงชิบหายเลยใส่คู่กับปีกบัค damage เนี่ยนะครับอู้จะตายจะตาย แป๊บนึงขอเต็มเพิ่มเลือดก่อนนะครับ โอ้โหแม่งเกือบตายเนี่ยเมื่อกี้ เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนเรายิงตายไปแล้วนะครับ ขอเต้นก่อนนะครับ สักครู่สักครู่ บีมีคนดูไหมเนี่ย บีมีคนดูปะ เฮียเลือด ต้อง102ครับต้องเต็มหลอดครับเลือดต้องเต็มหลอดอยู่ตลอดเวลา มันมาแน่
มีอยู่แค่มี
แค่มีเหรอโอเคเพื่อนรับทราบ มีใครจะวิ่งแค่มาผมไหมเนี่ยผมไม่กล้าไปวะไม่กลัวตาย เดี๋ยวเต้นดูก่อนก็ได้ ปึ๊บ มีระเบิดเคมอรออะไรอ่ะ วางเลยละกัน วางไว้เผื่อมีใครที่ไหนมาเหยียบนะครับ ฝากด้วยละกัน เดี๋ยวเต้นดูแป๊บสัตว์เลี้ยงผมแม่งโผล่มาวะ ไม่มีใครกล้าวิ่งไปไหนเลย ฝั่งนู้นเหลือแค่4คนนะครับฝั่งเรามีอยู่5คนนะครับเดี๋ยววิ่งไปเลยก็ได้ เฮ้ยเก็บระเบิดก่อน รอแป๊บ ผมว่าอาจจะตายหมดนะครับนี่กูวิ่งมาแล้วอุ้ย <laughs> ระเบียงระเบียง มีระเบียงแล้วก็แคบเกิดมันอะ เอาหน่อยเว้ย ระเบียงดันขึ้นไปเลย โอ้โหไอ้เหี้ย
แคบแคบแคบ กล่องสไลด์ที่วางเอ
สอง ที่วางบีที่วางบี
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เกิดเข้าเกิดแล้วแหละ
เกิดเราหมดเลยใช่ปะ
อยู่เบสอยู่กับเบส
โกงแน่เลย
ที่วางด้วยนะ
ที่วางตรงกงที่วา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 ง
ตายตาย ตรงไหนอีกหมดยัง
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
หมดแล้ว
ตอนนี้มันยังไม่มีไงมีตัวอื่นมาแทนนี่ไง
เอาโซโนฟ็อกตัวสุดท้ายนะพี่
เลื่อนเลื่อนเลยเลื่อนเลยเลื่อน
เห็นแล้วเห็นแล้ว อีกตัวหนึ่งมีนี่ใช่ปะเออ
เอานิว
เฮ้ยโดนชุดเดียวเลยว่ะ ไม่มีคนดูยาวนะพี่ เป็นไงจริงด้วย
ยาวยาวยาวขึ้นเกิดนิ้วหน้า
พี่น่าเจอพี่
อีกตัวอีกตัว บีที สวยสวยแต่เลื่อนหลังมา
ไป <laughs>
ไอ้เหี้ยไม่น่าเปลี่ยนลูกเลยสัตว์
อยากได้แล้วว่ะ
ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ